ร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือเปล่า เหลือเวลากี่วันนี่ จะไปไหนดีนะ ภูเขา ป่าหน่อยๆ หรือทะเลดี ทะเลด้านไหนดี น่าไปอ่ะ กรุงเทพก็ที่เที่ยวเยอะเนาะ วิวในเมืองก็สวย น่าตื่นตาตื่นใจ หรือพวกกิจกรรมเพิ่มพูนความรู้ในจังหวัดต่างๆดี และยังที่พักอีก ทั้งเกาะ ทะเล เยอะมากอะ่ะ ช่วยคิดช่วยเลือกทั้งที่พักและที่เที่ยวให้ทีนะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศ แต่มันเป็นช่วงโควิดที่เราอยู่กันในแบบ New Normal เราต้องลองปรับความคิดในการไปเที่ยวสมัย โดยคลิปนี้เราจะช่วยคิดช่วยเลือกด้วยการไปเที่ยวประเทศกรุงเทพกัน ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม ที่รัฐบาลช่วยออกเงินค่าที่พักค่าอาหารให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายเรา แต่ต้องไม่ลืมด้วยนะคะว่าสำหรับคนที่ไม่ใช่กรุงเทพเท่านั้นจ้า แต่แต่นะคะ ก็มีบางโรงแรมที่เขาจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนกรุงเทพด้วย ในราคาไม่ด้อยกว่ากันเลยจ้ะ ไอเดียที่หนึ่ง ไปชมวิว ตึกสูงสูงของกรุงเทพกับแสงสียามกลางคืน จากมุมมองบนตึกสูงสูงใจกลางเมืองกัน ลองวาดภาพดูนะว่าเราเดินทางไปถึงประเทศกรุงเทพ พักในโรงแรมระดับพรีเมียม ชั้นประมาณสัก ยี่สิบ แล้วลองวาดภาพต่อไปอีกนะว่า เราจะไปนั่งชมวิวกันที่รูฟท็อปบาร์ บนยอดตึกรับลมเย็นสบาย ประมาณสักชั้นที่ ยี่สิบหก จิบเครื่องดื่มม็อกเทลเย็นๆ กับอาหารแบบทาปัสต่างๆหลากหลายทั้งไทยและนานาชาติ ดูพระอาทิตย์ตกดิน ดูแสงสีไฟยามกลางคืนของกรุงเทพ สนใจแล้วใช่ไหมคะ ในย่านกลางเมืองกรุงเทพมีโรงแรมแบบนี้หลายโรงนะคะ เพื่อนๆลองดูตัวอย่างเช่น โรงแรม Bangkok Marriott Hotel สุขุมวิท ห้าสิบ โรงแรม Bangkok Marriott Hotel The สุริวงศ์ โรงแรม Centara Grand Central World เพื่อนๆได้ยินคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าราคาสักเท่าไหร่ แล้วอยากไปเที่ยวใช้สิทธิ์กันแล้วใช่ไหมคะ สำหรับเพื่อนๆที่จองไม่เป็นก็คงมีด้วยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ดูวิธีการคิดค่าใช้จ่ายและการจองนะคะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ขั้นแรก ส่วนที่เราต้องเตรียมไว้ในใจก่อนคือ หนึ่ง วันที่เราต้องการเข้าพัก ให้เผื่อไว้ด้วยเลยนะคะว่า ถ้าวันที่เราอยากจะจองนั้นมันไม่ได้เต็มหรือมีปัญหาอื่นๆเกิดขึ้น เราจะเลือกวันไหนแทน อันนี้สำคัญมาก เราจะได้ไม่ต้องกลับไปตั้งต้นใหม่อีก โดยทั่วไป ราคาในวันศุกร์และเสาร์จะสูงกว่าวันธรรมดา ราคาในวันหยุดราชการก็จะสูงกว่าขึ้นไปอีก หากเลือกจองชนิด ขอเปลี่ยนวันเข้าพักได้ ราคาของห้องก็จะสูงกว่าราคาตั้งต้น ข้อสอง ต้องการเตียงแบบไหน เช่น หนึ่งห้องสองคน เตียงคิง หรือหนึ่งห้องสองคนเตียงดับเบิล หรือที่เรียกว่าเตียงคู่ หรือทั้งสองแบบรวมกันเป็นสองห้องพักสี่คน ระบุให้ชัดๆ สาม สนใจอะไรเป็นพิเศษ เช่น บางคนสนใจทานข้าวในห้องอาหารต่างๆ ก็จดไว้ บางคนสนใจสปานวดหรือว่ายน้ำออกกำลังกาย ก็จดเอาไว้ ขั้นตอนที่สอง หาข้อมูลเลือกโรงแรมที่เราชอบผ่านหน้า Facebook ของโรงแรม ให้เข้าใจว่า ส่วนลดมีสองแบบ แบบแรกเป็นของรัฐบาลในโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสสาม แบบที่สอง โปรโมชั่นของแต่ละโรงแรมมาเสริม แต่เราเอามาใช้ร่วมกันไม่ได้ มีหลายแบบหลายสไตล์แล้วแต่โรงแรม เรามาลองดูกัน แบบแรก เช่นเมื่อเราจองห้องพักเขาแล้ว โรงแรมก็จะบอกว่าโรงแรมให้เครดิตในวงเงิน สมมุติตอนนี้เลยนะคะว่า สองพันห้าร้อย บาท ก็แปลว่าเราสามารถเอาวงเงินนี้มาใช้จ่ายแทนเงินสดซื้ออาหารเครื่องดื่ม นั่นแปลว่าเมื่อคุณจองห้องพัก คุณต้องถามว่าราคาห้องพักเนี่ยรวมอาหารเช้าไหม ถ้าไม่รวมแปลว่าคุณต้องเอาวงเงินที่โรงแรมให้มา สองพันห้าร้อย บาทเนี่ยไปซื้ออาหารเช้าสองคนก่อน สมมุติว่าอาหารเช้าคนละห้าร้อย สองคนก็เป็น หนึ่งพัน บาท คุณก็จะเหลือเงินอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อไปใช้ที่ Rooftop Bar หรือ คุณทานอาหารเช้า ด้วยเงินเราไปเที่ยวด้วยกันของรัฐบาล อาหารเช้าสองคน หนึ่งพัน บาท คุณต้องจ่ายเงินสด หกร้อย บาท แล้วรัฐบาลจะจ่ายให้ สี่ร้อย บาท แล้วคุณเก็บเงินเครดิตของโรงแรมทั้งก้อนคือ สองพันห้าร้อย บาท ไปใช้ที่ Rooftop Bar แทน อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เช่น โรงแรม Centara Grand at Central World จะให้ส่วนลดห้องพักเพิ่มเมื่อคุณสมัครสมาชิกล่วงหน้ามาก่อน โดยสมัครที่เว็บไซต์ของโรงแรม ตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่สามนะคะ เป็นการจองห้องพักที่รวมแพ็กเกจอาหารไว้ให้เสร็จสรรพ เช่น โรงแรมคอนราดแบงคอก ราคาห้องพักหลังจากหักส่วนลดเราเที่ยวด้วยกันแล้ว จะเริ่มต้นที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท ในราคานี้จะรวมอาหารเช้ากับอาหารเที่ยงติ่มซำ สำหรับผู้พักสองคน ทานได้ตลอด all you can eat ซึ่งก็แปลว่า เมื่อคุณจ่ายราคาเริ่มต้น สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทแล้ว คุณไม่ต้องจ่ายอะไรเลย คุณได้ทานอาหารสองมื้อ มื้อเช้ากับมื้อเที่ยงค่ะ ขั้นตอนที่สาม การจองห้องพัก ข้อแรกให้จำไว้ว่าในสถานการณ์ปัจจุบันโทรศัพท์ไปจองดีที่สุด โดยเฉพาะคนที่ยังไม่เคยจองเลย อย่าลืมนะคะว่าถ้าจองแล้วคืนเลื่อนเปลี่ยน จะยากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ข้อถัดไป โทรไปที่โรงแรม โดยขอต่อสายไปยังฝ่ายสำรองห้องพัก หรือ reservation แจ้งวันจำนวนห้อง ตามที่เรา จดเตรียมเอาไว้แล้ว เช็คข้อมูลที่จำเป็นจากพนักงานให้ชัดเจน เช่น ห้องพักอยู่ชั้นอะไร วิวอะไร ราคารวมอาหารเช้าหรือไม่ เสิร์ฟอย่างไรในห้องนอนหรือในห้องอาหาร Rooftop Bar เปิดกี่โมง ไล่ถามไปได้เลยจากรายการที่เราจดไว้นะคะ สปา นวด ลดราคาไหม สระว่ายน้ำ ยิม อย่างไรกันดี ถามเวลาเช็คอิน เช็คเอาท์ จองแล้วเปลี่ยนวันได้ไหมคะ โปรโมชั่นแต่ละรายการถึงเมื่อไหร่ เป็นต้น และสุดท้ายอย่าลืมเด็ดขาดเลยว่าต้องถามย้ำชื่อพนักงานที่รับจองของเรา จดทั้งชื่อ วัน เวลา ให้แน่ใจว่าเราจะได้ไปเที่ยว ยังมีโรงแรมกลางกรุง วิวเมือง Cityscape อีกมากมาย ที่ราคาหลักร้อยไปถึงพันขึ้นไป ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ จากบ้านไปพักที่โรงแรม ยกตัวอย่างก็เช่น บางโรงแรมก็มีสระว่ายน้ำ rooftop อย่างโรงแรมหันษาหรือว่าฮันซ่า โรงแรมโนโวเทลแบงคอกสุขุมวิทสี่ Indigo Bangkok Wireless Road ถนนวิทยุ Skyview Hotel Bangkok หรือแม้แต่โรงแรมราคาเบาๆ The Quarter Ari ซึ่งมีราคาหักส่วนลดของรัฐบาลแล้วเหลือ น่าจะประมาณ หกร้อย บาทนะคะ ไม่รวมอาหารเช้า อย่าลืมเช็คนะคะว่าสระว่ายน้ำเปิดไหม ด้วยการโทรไปสอบถามอย่างที่แนะนำไว้ข้างต้นนะคะ ไอเดียที่สองนะคะ จะไปเที่ยวประเทศกรุงเทพทั้งที ก็ต้องไม่พลาด แม่น้ำเจ้าพระยา ลองวาดภาพคุณเช็คอินไปพัก ห้องพักของโรงแรมที่มีวิวสายน้ำ ลมพัดเอื่อยๆมา สงบสุขชื่นใจไปกับวิวสุดสายตาของแม่น้ำ ยกตัวอย่างก็ตั้งแต่โรงแรมระดับแนวหน้าของโลก โรงแรม Oriental หรือโรงแรม Sheraton Orchid โรงแรม Shangri-La Bangkok อนันทรา Riverside Bangkok Resort Chatrium Hotel Riverside Millennium Hilton Bangkok Avani Riverside Bangkok หรือแม้แต่โรงแรมน้องเล็กราคาสบายๆ อย่าง Ibis Bangkok Riverside ส่วน Avani Riverside Bangkok นะคะ ก็จะได้วิวแม่น้ำและยังแถมด้วย Rooftop Bar ด้วยค่ะ ไอเดียสามค่ะ เช็คอินกับโรงแรมอีกหลากหลาย เช่น โรงแรมอินดี้ Independent Individual ก็แล้วแต่นะคะ ก็เป็นโรงแรมที่น่าจะมีเอกลักษณ์พิเศษไม่เหมือนใครเก๋ๆ มีจุดเช็คอินถ่ายรูปได้นะคะ หรือจะเป็นโรงแรม budget budget lifestyle สะดวกกระเป๋าเรา แล้วก็ไปเดินเล่นในละแวกโรงแรมในชุมชนท้องถิ่น ราคาก็กลุ่มนี้น่าจะหลังหักส่วนลดก็น่าจะแค่หลักร้อยนะคะ ลองมาดูตัวอย่างกัน ก็มีโรงแรม Shanghai Mansion Bangkok อยู่แถวเยาวราชแถวไชน่าทาวน์ค่ะ แล้วก็โรงแรมบ้านดินสอแถวถนนราชดำเนิน ย่านเกาะรัตนโกสินทร์ โรงแรม The Pattern Boutique Hotel แถวคลองสาน โรงแรม สามฮาวหรือ Tree House Hostel โรงแรม Cocotel หรือแม้กระทั่งโรงแรมในเครือ Ibis โรงแรมพวกนี้ก็น่าจะมีห้องพักสำหรับครอบครัวหรือห้องหนึ่งพักได้ สามสี่ คนด้วยค่ะ สำหรับคนที่บินมาจากต่างจังหวัดมาเที่ยวประเทศกรุงเทพเนี่ยนะคะ จะสรุปวิธีการซื้อตั๋วเครื่องบินสั้นๆ เพื่อเคลมเงินจากรัฐบาลในเฟส สาม ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้จำไว้นะคะว่าข้อแรกเลย จะพักกี่คนนะคะ ก็ซื้อตั๋วเท่านั้น อย่าไปซื้อรวมกันกับคนที่ไม่ได้มาพักกับเรา โดยมีข้อแม้ว่า หนึ่ง ห้องพักพักได้แค่สองคนก็คือเคลมได้แค่สองคนซื้อตั๋วทั้งไปและกลับในครั้งเดียวกันเลย เว้นแต่คุณจะบินมาขาเดียวนะ แล้วก็ขากลับนั่งรถหรือไม่ก็คือไม่กลับ ตัวอย่างเช่น จะพักหนึ่งห้องหนึ่งคืน สองคน ก็ซื้อตั๋วไปกลับทีเดียวเลยสองใบ จะพักสองห้องสี่คน ก็ซื้อตั๋วไปกลับทีเดียวเลยสี่ใบ แต่นะคะ แต่ฟังดีๆถ้าจะพักสองห้องห้าคน ซื้อตั๋วไปกลับทีเดียวแค่สี่ใบนะคะ เพราะคนที่ห้าเคลมไม่ได้ ห้องหนึ่งเคลมได้แค่สองคน ถ้าคุณซื้อรวมกันเป็นห้าใบ มันจะเสียไปทั้งหมดเคลมไม่ได้ทั้งห้าใบเลย แต่ถ้าคุณจะพักสองห้อง ทีนี้เปลี่ยนเป็นสองคืน ห้าคน ต้องแยกซื้อตามนี้นะคะ ซื้อ booking ที่หนึ่ง ซื้อตั๋วไปกลับสี่คนทีเดียวเลยสี่ใบ กับซื้อตั๋วไปกลับคนที่ห้าหนึ่งใบแยกต่างหาก แล้วเวลาทำเคลมเนี่ย ก็แยกเคลมเป็นสองครั้ง เพราะว่าคุณพักทั้งหมดสี่ room night เนี่ย รัฐบาลอนุญาตให้เคลมได้ถึงแปดคน แต่ว่าคุณพักกันแค่ห้าคนเท่านั้น นอกเหนือไปจากนี้นะ ถ้าคุณบินไปกลับคนละสายการบิน เช่นคุณกะประหยัดนั่งสาย A มาแล้วกลับสาย B เพราะราคาถูกกว่าแบบนี้คุณจะเคลมได้แค่ขาเดียวนะคะ พูดให้มันง่ายก็คือรัฐบาลเขาให้ทำเคลมเป็นชุดเดียวกันหมด แค่ครั้งเดียว จบ ทีนี้ต่อไปชื่อในตั๋ว ชื่อในตั๋วเครื่องบินต้องตรงกับชื่อที่จะเช็คอินเข้าพักที่โรงแรมนะคะ เช่น มาพักห้าคนพักสองห้องสองคืน จะคิดเป็นสี่ room night ถ้าคุณเป็นคนที่มีสิทธิ์จะใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน คุณจองห้องพักในนามของคุณสองห้องสองคืน แปลว่าคุณใช้สิทธิ์ไปแล้วสี่ room night รัฐบาลให้สิบห้า room night ต่อคนเท่านั้นนะคะ ข้อต่อไป เราต้องออกตังค์ซื้อตั๋วไปก่อน แล้วค่อยมาทำเคลมจากรัฐบาล ถ้าเราทำผิดเราจะเคลมไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าพลาดนะคะข้อต่อไป วันที่เราจะบินจะเป็นเที่ยวขาไปหรือจะเป็นเที่ยวขากลับก็แล้วแต่ ต้องอยู่ไม่ห่างจากวันที่เราจะเช็คอินหรือเช็คเอาท์ห้าวัน เช่นว่าเราบินมากรุงเทพวันที่หนึ่ง เช็คอินเข้าโรงแรมอย่าให้เกินวันที่ห้า สมมุติเราเช็คอินวันที่ห้าละ แล้วเราค้างหนึ่งคืน วันรุ่งขึ้นเราเช็คเอาท์วันที่หก แล้วก็บินกลับก็ไม่ควรเกินวันที่สิบเอ็ด อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ทั้งสองอัน ยังมีรายละเอียดอีกเยอะแยะ วิธีการเคลมสารพัด อันนี้ไปดูรายละเอียดได้เองจากเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกัน ทีนี้เราจะเห็นภาพรวมๆแล้วใช่ไหมคะว่าการกำหนดวันเดินทางเนี่ยมันสำคัญยังไง แล้วทำไมเราต้องมีการสำรองวันเผื่อไว้ด้วย เพราะไหนเราจะต้องหาวันที่เราจะจองตั๋วเครื่องบิน แล้วยังจะต้องมาจองโรงแรมห้องพักให้ตรงให้รับกันอีก
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ